กลับเข้ามาแล้วนะคะ ดับเลยค่ะ เรานี่ดับอนาถไปเลยนะคะ วันนี้ต้องโอ้โหต้อนรับนะคะสาวงามนะคะทั้ง
ครับ
สิบสี่ คนซึ่งเป็นผู้เข้าประกวด Miss International Thailand นะคะ แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับผู้อำนวยการกองประกวดด้วย ซึ่งผู้อำนวยการกองประกวดที่ผ่านมาเราก็จะเห็นค่อนข้าง
ชีมีตำ
ค่อนข้างมีอายุนิดนึง
ไม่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 
ไม่หมายถึงว่าที่ผ่านมา
เขาประกวดนานแล้วไม่ได้มีอายุ
แต่ว่าคนนี้ไม่ได้มีอายุ
ไม่มีอายุ
แต่มีมงมีตำแหน่งด้วยนะคะ นั่นก็คือคุณณหทัยเล็กบำรุงหรือว่าคุณเนยนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยผู้นี่ขนาดผู้อำนวยการกองยังสวยขนาด
สวยขนาดนี้
คิดดูนะคะ แล้วก็มีสาวๆทั้ง สิบสี่ คน ซึ่งเรียกได้ว่าผ่านการคัดเลือกมาแล้วเป็นรอบ final เลย
ใช่นี่คือน้องจะมาทำกิจกรรมกับกองประกวด
ค่ะ
เป็นเรียลิตี้ในช่องไทยรัฐทีวี
โอ้
คุณจะได้เห็นความเคลื่อนไหวทุกสิ่งอย่างทำกิจกรรมมากมาย
สมมุติว่ามีการตบตีกันเราก็เห็นเลยใช่ไหม
ไม่
เรียลลิตี้ไงอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
อ่าหมายเลขสอง
สวัสดีค่ะ สต็อปนะคะ นางสาวฟองพิกุลทองลิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสามแยมกรชุมาเขียนวาดค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสี่ออนแอนกมลทัศน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขห้าบูมอังสุมาทูบทองค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขหกฝนกัญญาภัคอินทรักษาค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ปอปาปริชาติบุญยืนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจลลี่กันทิชาวิลเลียม หมายเลขสิบสี่ค่ะ
ดีนะคะที่ให้เขานั่ง
สวัสดีค่ะ ออยค่ะ หมายเลขสิบสามนะคะ ภัทรศรพหลยุทธกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบสองค่ะ พลอยมารินีบุญอ่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขสิบ นางสาวนิชการปานสอนบาหลีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขเก้าน่ารัก อุรชาพัฒน์เดชาเบญจานนท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมายเลขแปดโบนัสพัทยาพงไทยค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
นี่มาไม่ครบเนาะ
สิบสองคน
นี่ไง
ขาดไปสองอ่ะเอาชื่ออะไรหนู
อายุเกินแล้วค่ะคงไม่ได้วันนี้สองท่านติดภารกิจที่ไม่ได้มานะคะ ถามฝั่งผู้อำนวยการเลยแล้วกันนะคะว่าน้องๆทั้งหมดนี้คือเป็นผู้เข้ารอบสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ พูดถึงเวทีการประกวดหน่อยแล้วกันค่ะ
ถ้าพูดถึงเวที Miss International Thailand เนี่ยนะคะสำหรับในเมืองไทยก็เพิ่งมีเป็นครั้งที่สองปีที่แล้วเป็นครั้งแรกค่ะเราเป็นการจัด จัดการประกวดนางงามในรูปแบบของ Reality เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นน้องๆกันได้ใกล้ชิดมากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าในแต่ละวันเขามีกิจกรรมทำอะไรกันบ้าง และมากไปกว่านั้นก็คือเวลาที่เขาทำภารกิจต่างๆเนี่ยเขามีการพิสูจน์ความสามารถกันอย่างไร
อืม
อันนี้จะสนุกสนานมาก
คือปกติเวลาเราดูประกวดนางงามเราก็จะเห็นแค่ตอนไปสมัครคัดตัวหลังจากนั้นทีเดียวก็คือวันที่ขึ้นเวทีเลยแต่นี่คือจะได้เห็นทุกอย่าง
ใช่ ก็อาจจะมีไปไหว้พระบ้างนะถ้าสมมุติว่าโดยปกติแล้วอ่ะฮะ
อืม ตอนเก็บตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่แต่ของเราเนี่ยค่ะจะมีเห็นไปมากกว่านั้น ก็จะเห็นเลยว่าเวลาที่เขาบ่มฟักตัวเองก่อนที่จะพร้อมที่จะเป็นมิสเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ
อื
ื
ม
เห็นตั้งแต่เป็น
ม
คนสมัคร
ดักแด้จนถึงผีเสื้อเลย
โอ้โห
<laughs> แล้ว
ปีนี้คนสมัครเยอะไหมครับ
ค่ะ
โอ้เยอะมากค่ะเอ่อทางออนไลน์ประมาณ สี่ร้อย กว่าคนนะคะ
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ walk in มา สามร้อย กว่าคน
ครับ
อืม
คือเป็นความภาคภูมิใจและความชื่นใจของคนทำงานเลยค่ะ
ค่ะ ก็แสดงว่าน่าจะเกือบพันเลยทีเดียวแล้วก็คัดเอาแบบเน้นๆมาเลย
ครับผม โอ้โห นี
สิบสี่ คนสุ่ดท้าย
สิบสี่ คนสุดท้าย สอง คนไม่อยู่ใช่ไหมแต่ สิบสี่
ค่ะ
คนทั้งหมดนี่คือถือได้ว่าครีมครีมเลย
ค่ะ
อืม
ทุกคนจะเห็นแล้วว่าน้องๆแต่ละคนทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถโปรไฟล์ อันนี้นี่การันตีเลยว่าเด็ดจริง
ครับผม
ค่ะอืม
เพราะเวทีนี้ต้องไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่น
ๆ ใช่
ค่ะ
ซึ่งไปสู้กับทั่วประเทศทั่วโลก
แล้ว
เป็น Miss International
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าน้องๆนี่ความสูงนะคะ
ใช
ครับ
คงไม่ต้องถามนี่ขนาดเธอนั่งอยู่ก็เท่ากับฉันยืน
่ จริง น้องๆเขานั่งที่เท่ากับเรายืนนะ
เท่ากับเรายืน
ใช
คือความสูงต้องมาใช่ไหม
่
ความสูงนี่เป็นข้อกำหนดหนึ่งของการประกวดในต่างประเทศเลยค่ะ อย่างเนยเคยไปประกวดเนี่ยสูง
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถือว่าเตี้ยมาก
เตี้ยโอ
ตอนนั้นคุณเนยประกว้ด ประกวด
Miss Global Beauty Queen
ปีสองพัน
สองพันหก ขอบคุณค่ะ
ปุ๋ยเนี่ยดูดิ
คือพี่ปุ๋ยค่ะยาวนานมากมาแล้ว
ได้ทีไหนก็
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ตำแหน่งมาได้มงกุฎมาฝาก
อ๋อ
ประชาชนชาวไทยด้วยกัน
อ
ครับ
นะคะ
ืม นะคะ เราก็ เราก็ได้มีโอกาสเหมือนมาจัดการประกวดเพื่อสร้างรุ่นต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วน้องๆนะคะ
โอ้
นอกจากที่หนึ่งจะได้ไปประกวด Miss International แล้ว เรายังคัดเลือกรองไปประกวด Miss Global Beauty Queen
ค่ะ
อืม
Miss All Nation
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็มีประกวดนางแบบด้วยอีกหนึ่งเวที
ค่ะ โอ
อูก็ได้ไปเยอะอยู่นะไม่ใช่แค่ไปเวเดียว
้ ไปหลายเวทีเลย
คือ
ใช่แล้ว
มีเวอื่นที่ซื้อลิขสิทธิ์ คือที่กวาดไว้อะ
อ
โอ
ก็กระ
ื
้
จายประกวดทีเดียว
ม ค่ะ
ครับผม
เก่งนะ
ใช่ แล้วรางวัลล่ะคะ สำหรับเวทีนี้มีรางวัลอะไรบ้าง
ตู้มมากคุณคะ
อ่า
ค่
ที่แอบ
อะไรอะไรตุ้ม
ะ
เห็น
อะไรตุ้มครับ
เงินเยอะมาก
โอ้โห
ก็ก็ถือว่าเราเราให้ดูแลกันแล้วกันนะคะ ก็คือสำหรับที่หนึ่งแล้วก็จะได้เงินสดหนึ่งล้านบาท
ค่ะ โอ
นี่ไง
้
ค่ะ
ค่ะ
อายุเกินอ่ะ
และ ที่หนึ่ง หนึ่งล้านบาทนะ
หนึ่งล้าน
ค่ะ
คะก็
แล้วก็ดูแลกันถึงขนาดที่ก็ก็จะมีสปอนเซอร์ท่านอื่นๆนะคะ จะได้เป็น brand ambassador ของเขา แล้วก็จะมีเงินเดือนด้วยดูแลกันไปแบบนั้นเลืยทีเดียว
อ
ครับผม
ม
ที่
และแถม
ที่แน่ๆคือจะได้เครื่องสำอาง MTI ใช้ตลอดหนึ่งปีมูลค่าหนึ่งแสนบ
โอ
โอ้โ
าท
ปรบมือ้สิคะ
ห
แม่
ใช้กันทั้งตระกูลเลยค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าจะให้ใช้ตลอดชีวิต
ไม่หนึ่งแสนบาทนี่จะบอกว่าได้ทั้งตระกูล
โอ้
แสนหนึ่งก็ได้แบบโอ้โหเยอะมากแล้วนะ
เยอะมาก เยอะ
น้องเพียสปกติพี่เนยซื้อนะคะ
คะ เนาะ
แวะช็อปซื้อ
โอ้
เหมือนกันค่ะ
อ้างชื่อพี่ปุ๋ยค่ะ
แล้วปกติเขาจะไม่ค่อยให้เวทีผู้หญิงนะคะให้แต่เวทีผู้ชาย
เดี๋ยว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 
เออ
ถือว่าเวทีนี้โชคดีมากเลยค่ะที่ได้นะคะ อ่ะถามน้องๆกันบ้างดีกว่าเนาะว่าเราผ่านเข้ามาเนาะก็เป็น
ครับ
สิบสี่ คนที่อย่างเมื่อกี้พี่เนยก็บอกว่าสุดยอดแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้ใครถือไมค์อยู่ครับ
ใครเอ่ย
มาอยู่ด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกประกวดเวทีนี้ครับ
ก็เพราะว่าเวที Miss International Thailand เนี่ย เป็นเวทีที่ให้โอกาสโบนัสค่ะ ได้ก้าวเดินตามความฝันค่ะ แล้วก็โบนัสอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ ไปประกวดที่ต่างชาติค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเวทีแรกของหนูปะหรือว่า
ไม่ค่ะ
เคยประกวด
มาหลายเวทีแล้ว
เคยประกวดมาแล้วค่ะ
นะ คะแล้วคิดว่าเรามีอะไรที่แบบดึงดูดใจคะคณะกรรมการให้เราเข้า
แล้วทำไมเขาเลือกเราอะ
ใช่
อืมก็มีความพร้อมค่ะ ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความรู้ความสามารถค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะโบนัสคิดว่าจะต้องมีทั้ง ไอ คิว แล้วก็ อี คิว ค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะประกวดเวทีระดับต่างประเทศค่ะ เพราะโบนัสเชื่อมั่นว่าตัวเองอ่ะก็ไม่แพ้ต่างชาติเหมือนกันค่ะ
เลิศ
เป็นไงคะ
ป๊มาก
คนแรกตอบ
เป๊ะมากเพราะว่า
น้ำตาปริ่ม
พี่ว่าเรื่องภาษานะเวลาไปเมืองนอกอ่ะ
อืม
ภาษาถ้าได้นี่คือได้เปรียบ
แล้วน้องเขามีความมั่นใจอย่างเป็นเราถ้ามาถามว่าทำไมกรรมการไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่รู้
นี่เดี๋ยวก่อน ตอนที่หล่อนประกวดน่ะ
ค่ะ
โลกยังไม่ได้เจริญเท่านี้โอ้
อ๋อเหรอ ปี สองพันสิบสอง เองคุณแม่ อ่ะถามคนต่อไปบ้างดีกว่าค่ะ
อ่ะหมายเลขสองลูก
ค่ะ
ครับ
ถามบรรยากาศตอนที่มาคัดเลือกดีกว่า
เออคิดว่าได้ไหมมาแล้ว
คิดว่าเราจะได้ไหม
ก็
วันนั้นมั่นไหม
ไม่ไม่มั่นใจขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าคนสวยๆเยอะมากค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาสมัครเยอะมาก แล้วท็อปเนี่ยเอ่อ walk in เข้าไปคือ
ค่ะ
เราเห็นภาพบรรยากาศว่าอุ้ยคนนู้นก็สวยคนนี้ก็สวย เราจะมีสิทธิ์ไหมที่จะ
ตอนนั้นไปสมัครที่ไหนคะ
ที่อ่า
โพธาลัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วไม่คิดว่าจะได้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะ
แต่นี่จุดเด่นของเขาอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
พอยืนสิบสี่คนปุ๊บสีผิวแบบอืม
สีผิวสวย
สีผิวแล้วรูป
ขึ้นกล้องนะ
ร่าง
ค่ะ สีผิวสวยนะคะ
สีผิว
อ่ะคนต่อไปบ้างดีกว่าค่ะ นี่นะคะ เป็นไงบ้างคะ เป็นยังไงเรามาถึงจุดนี้ได้ คิดว่าเพราะอะไรคะ
เพราะว่าแยมมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำทุกภารกิจแล้วก็เอิ่มพี่ๆเขาเห็นศักยภาพของแยมอะค่ะ
ค่ะอืมแล้วอย่างเวทีนี้ต้องมีการแสดงความสามารถพิเศษหคะ
เออมีไหมมีไหม
คุณเนย
เราเราดูไปแล้วในรอบของการคัดเลือกอันนี้คือก็น้องๆก็แซ่บมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาบอกเขาว่าบางคนเนี่ยเราเราก็มีความโหดอยู่เหมือนกันนะที่ยังคิดว่าเฮ้ยเราโหดร้ายไปหรือเปล่า บางคนเดินออกมาเพื่อแนะนำตัวเอง แล้วเราไม่มีใครถามเลยสักคน
โใจเสียนะเป็นเราอะ
กรรมการ
ค่ะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นจนแบบอ่ะน้องๆ อยากจะแสดงความสามารถพิเศษอะไร คือทำออกมาเลยค่ะเดินก้าวออกมาเลยค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่เราจะดูว่าเขากล้าแค่ไหน
อืม
ทำเลยค่ะ
ค่ะ
บางคนก็ลำไทยกันสักขนาดนั้นตรงนั้นเลย
คือไอ้เวลาที่เขาเดินมาแล้วไม่มีใครถามเนี่ยฉันก็เคยทำ
โอ้
มันเป็นมัน dead air มันมีความเงียบในห้อง
แล้วเราก็จะกดดันเนาะ
ประมาณ เออ
คนที่เป็น
แล้วน้องเขาแบบมันไม่ถามฉันละมันไม่ถาม
สมัคร เอ
เออ
งั้นถามคุณเนยว่าอย่างในนี้คนไหนที่แบบเหมือนโชว์ความสามารถพิเศษแบบ
ค่ะ
แปลกๆ หรือว่าทำให้เราอึ้งได้ไหมคะ
อ่า
มีพอจำได้ไหมเอ่ย
มีแบบ ตีลังกาอย่างนี้มีไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่ถึงขนาดนั้นแต่วันนั้นน่ะจะเป็นค่อนข้างดราม่ามากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ที่บางคนก็มีปมในใจ
อ่าฮะ
แต่บางคนก็ก็พูดซะจนเราเราไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นพยาบาลจะสามารถพูดได้สุดยอดขนาด
อ่าฮะ
คนไหนเป็นพยาบาลคะ
นี้
คนไหนครับโอ้
เป็นพยาบ
โอ้
สวัสดีค่ะ
าล
โอ้ทำไมมาประกวด
สวัสดีค่ะ
เออเออครับ
ล่ะ
ค่ะ
ก็คือว่ามีมีพี่ที่เป็นพยาบาลด้วยกันนี่ค่ะแบบลองลองมาดูซิก็
ดันดันดันพี่ดัน
เปิดโอกาสให้ตัวเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอายุจะเกินแล้วก็สักครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ทำเพื่อชาติก็อยากทำค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ โรงพยาบาลไหนคะ
ก็ด้วยความที่ว่าเวทีนี้เป็นเวที international ใช่ไหมคะแอนก็อยากให้ทุกคนเอ่อได้เห็นว่าพยาบาลไทยและคนไทยเนี่ยมีวัฒนธรรมแล้วก็มีขนบธรรมเนียมยังไงค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อืม
แต่ถามนิดนึงเวลาพูดคนไข้พูดอย่างนี้ป่ะ
อย่างนี้อยู่โรงพยาบาลเด็กนะคะ
แบบ
โอ้
ก็
ว้า
โรง
อาจจะ
ว
พยาบาลเด็กด้วย
อาจจะไม่โชะโชะอะไรขนาดนี้ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเด็ก
แต่โฟลว์มากเลยอะแบบ
แล้วก็จะแบบด้วยความอ่อนหวานอ่อนหวานอะไรประมาณมากกว่านี้
แสดงว่าหลอกเด็กเก่ง อยู่โรงพยาบาลเด็ก
และยิ่งอยู่ห้องผ่าตัดก็คือเด็กจะกลัวใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบ
อ๋อ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวเดี๋ยวมีจอใหญ่ๆไปถ่ายรูปกันอะไรประมาณนี้
ไม่เจ็บ อืม ค่ะ
คือหลอกล่อเก่งเนาะ
เอ ออันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนนะคะ
บอก
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าอาจจะมีตำรวจ
ครับ
มีทหารอะไรก็ได้เดี๋ยวกลับมาค่ะ
เออ ครับผม
สนับสนุนโดย ชุดชั้นในกุลสตรี ฮาว
อ่ะยังอยู่กับสาวๆนะคะ
ครับ
เวลาน้อยจริงๆเลยเวลาคนสวยๆมานะคะ
จริงครับ
ให้พูดถึงกิจกรรมการแต่งหน้า
อืม
ว่าจะไปมีอบรมการแต่งหน้ากับ MTI ใช่ไหมคะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด นี้น้องจะได้เรียนแต่งหน้ากับ MTI แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้เรียนรู้ทุกสิ่งอย่างขั้นตอนในการแต่งหน้าเพื่อเอาไปใช้ในกองประกวด แล้วก็ที่สำคัญคือจะได้อุปกรณ์แต่งหน้า
อืม
โอ
เลิ
คร้บเซตเอาไว้ใช้ในการเก็บตัว
ศ
โอ
นางก็จะหยิบ้จับเอามาเติมนู่นนี่ได้ทุกเวลา
ครับ
เรียนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะไป
ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
แจมได้ไหมคะ
สารแหน่
เฮ้ยผมว่าคุณอยู่บ้านเลี้ยงลูกดีกว่านะครับ
ค่ะ <laughs> ให้คุณเนยนะคะ ได้ฝากถึงการประกวดหน่อยว่า
ค่ะ
ครับ
รอบ final วันไหน คุณผู้ชมจะโหวตได้ไหม
ติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากติดตามว่าน้องๆจะเรียนแต่งหน้าได้สวยงามแค่ไหนจาก
ค่ะ
MTI นะคะก็สามารถดูเทปเรียลิตี้ของเรานะคะทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะเอ่อเราเริ่มที่จะ on air นะคะในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมค่ะเป็นเวลา แปด เทป แล้วก็วัน final วันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะอย่าลืมไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ติดตามได้แล้ว
ถ่ายทอดสดไหมวันที่
วันที่ สิบเจ็ด กันยาถ่ายทอดสด
แล้วมีโหวตไหมคะ popular vote อะไรอย่างนี้
ตอนนี้เราใช้วิธีให้ให้ผู้ชมทางบ้านนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันที่เว็บไซต์ แล้วก็แฟนเพจของ Miss International ขีดกลาง Thailand ค่ะ
ค่ะนะคะอ่ะให้สาวๆฝากนะคะ
ให้ตัวแทน
หมายเลขหกครับ
ค่ะขอฝากไว้ด้วยละกันนะคะ พวกเราทั้ง สิบสี่ คนนี้เต็มที่มากๆเลยนะคะ กับผู้เข้าประกวดทั้งหมดนี้ ยังไงฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ร่วมเชียร์ร่วมโหวตกันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามด้วยเรียลิตี้ครั้งนี้เนี่ยเข้มข้นและจะแซ่บแค่ไหนนะคะ จะได้รู้ว่าผู้หญิงเนี่ยมีมากกว่าความสวยยังไงนะคะ ติดตามพวกเราได้เลยทั้ง สิบสี่ คน Miss International Thailand ปี สองพันสิบหก ค่ะ
โอ้โห เป๊ะมาก
นี่ไปเป็นพิธีกรกันได้เลยนะ
นี่พูด
ยอดจริง
พูดเหมือนได้มงแล้วเรียบร้อยคือ
น้องคะเดี๋ยวฝากทางช่องนิดนึง
เพียคุณอย่าพลาดนะครับผม
จะรับพิธีกรที่เด็กกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยบอกเลยนะ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้อง
ใช่
ขอบคุณนะคะทั้งผู้อำนวยการคุณเนยด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณพี่ปุ๋ยแล้วก็ MTI ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับส่วน เอส เอ็ม เอส แล้วก็ Random นะฮะเดี๋ยวทีมงานโทรกลับไปนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณการแต่งหน้าของเราสองคนด้วยนะคะจาก บี เอส ซี Cosmetology ค่ะขนตาปลอมจาก บี เอส ซี ปนัดดาค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับทุกการติดตามนะฮะวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ